เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวนุชนาถยิ้มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ปัจจุบันดิฉันดำรงตำแหน่งผู้บริหารมาแล้วเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี โดยปีการศึกษาที่ผ่านมาคุณภาพนักเรียนโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด อยู่ในระดับดีมาก นักเรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด อยู่ในระดับดีมาก ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง อยู่ในระดับดีมาก โดยทางโรงเรียนมีการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รูปแบบการพัฒนาการบริหารจัดการเรียนรู้วิถีถัดไป พี เอส เอ็น Case Model สู่วิถีคุณภาพ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกซึ่งช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไป ทางคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาจึงร่วมกันสร้างและพัฒนานวัตกรรม เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ พี เอส เอ็น Case Model สู่วิถีคุณภาพโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกและเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนครูผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนได้ร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง P Plan การวางแผนการดำเนินการเชิงรุก ผู้บริหารคณะครูนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนดำเนินการพัฒนาด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนานำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนานโยบายแบบเชิงรุก ขั้นตอนที่ สอง S Structure การจัดโครงสร้างขององค์กรแบบยืดหยุ่น มีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร เน้นการทำงานเป็นทีม และดำเนินการติดตามผลโดยระบบ พี ดี ซี เอ ขั้นตอนที่ สาม N Next Normal เป็นการขับเคลื่อนวิถีถัดไปในด้าน หนึ่ง โอกาสการมีงานทำ สอง ด้านคุณภาพขององค์กรบุคลากรและนักเรียน สาม ด้านประสิทธิภาพการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน สี่ ความปลอดภัยจากการถูกคุกคามทุกรูปแบบในสถานศึกษา ขั้นตอนที่ สี่ C Curriculum การพัฒนาหลักสูตรบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงพลิกผัน ส่งเสริมให้มีการพัฒนาหลักสูตรอิงผลลัพธ์ของผู้เรียน เน้นการพัฒนาให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นผู้กำหนดเอง เช่น หลักสูตรอารยเกษตร ที่เน้นทักษะทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต ขั้นตอนที่ ห้า เอ แอล Active Learning เมื่อเข้าสู่ Next Normal การขับเคลื่อนวิถีถัดไป บูรณาการเป็นนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาของนักเรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้ พี บี แอล ไฟว์ Step บูรณาการกับบริบทของท้องถิ่น โดยจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning ขั้นตอนที่ หก S Self Reflection มีการสะท้อนตนเองในรูปแบบกระบวนการ พี แอล ซี โดยมีขั้นตอนการสร้างทีมงานครู ที่เรียกว่าครูแกนนำและครูพาทำ ขั้นตอนที่ เจ็ด E Evaluation มีการดำเนินการวัดผลและประเมินผลแบบสหวิถี มีการส่งเสริมให้มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับการพัฒนาผู้เรียนในบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไป จากผลการดำเนินงาน การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รูปแบบการพัฒนาการบริหารจัดการเรียนรู้วิถีถัดไป พี เอส เอ็น Case Model สู่วิถีคุณภาพโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกได้รับผลสำเร็จดังนี้ รางวัลด้านสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำเสนอผลงานในรายการพุธเช้าข่าวสวท เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องโรงเรียนของพ่อสู่วิถีพอเพียง อาร์ ซี ดี Model จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สาม รางวัล Best Practice สถานศึกษาดีเด่น การจัดการเรียนรู้อารยเกษตร ลูกรัชดาวิถีพอเพียง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สี่ รางวัลชนะเลิศ การบริหารจัดการศึกษา โครงการ ไอ เอฟ ที อี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสิงห์บุรี รางวัลด้านผู้บริหาร หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น กลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกจากกระทรวงศึกษาธิการ สอง โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สาม รางวัลอุปนายกสมาคมดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลด้านครู ได้แก่รางวัลครูดีศรีรัชดา จำนวน สี่ ท่าน จากกระทรวงศึกษาธิการ ด้านรางวัลนักเรียน หนึ่ง รางวัลลูกรัชดาคนดีระดับประเทศ จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันตอบปัญหาวันละพี จากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี สาม รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทความบกพร่องทางการเรียนรู้ในงานศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า สี่ รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ดิฉัน นางสาวนุชนาถยิ้มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ